สวัสดีค่ะเด็กๆนะคะ วันนี้ก็มาเจอกับคุณครูอ้อมอีกนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษนะคะ วันนี้คุณครูอ้อมก็จะพาเด็กๆไปเรียนรู้คำศัพท์ การออกเสียง phonics C นะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้ว เรามาออกเสียงพร้อมกันเลยค่ะ
C K K K cat K K cap K K clock K K car K K cake. C K K K cat K K cap K K clock K K car K K cake.
เป็นอย่างไรมั่งคะเด็กๆ เมื่อได้ฟังแล้วก็ออกเสียงคำศัพท์ phonics C ไปแล้วนะคะ เด็กๆ ก็เตรียมตัวหยิบสมุดขึ้นมานะคะ แล้วก็เปิดสมุดนะคะ ไปในหน้าถัดไปที่เราเขียนไว้นะคะ เมื่อได้เปิดสมุดไปแล้วเด็กๆ ก็เขียนเลขสามนะคะ ไว้มุมหัวของด้านบนนะคะ แล้วก็เขียนว่า phonics C นักเรียนก็เขียนคำศัพท์ลงไปนะคะ ซึ่งมีคำศัพท์อยู่ด้วยกันทั้งหมดห้าข้อเด็กๆก็เขียนคำศัพท์พร้อมทั้งวาดภาพแปลคำศัพท์ให้เรียบร้อยนะคะ เหมือนกับคลิปที่หนึ่งที่สองที่ครูอ้อมเคยทำให้เด็กๆดูนะคะ เมื่อเด็กๆเขียนคำศัพท์และวาดภาพระบายสีเสร็จแล้วเด็กๆก็อย่าลืมส่งคุณครูนะคะสำหรับวันนี้วิชาภาษาอังกฤษคุณครูอ้อมขอจบเพียงเท่านี้นะคะ ค่อยเจอกันอีกในครั้งต่อไปนะคะ บ๊ายบายค่ะเด็กๆ